ใช่
เอ่อพูดถึงคุณพ่อก็ต้องถามถึงคุณพ่อเพราะว่าเอ่อที่ที่พูดไปเอ่อในช่วงช่องสามว่าเอ่อยังไม่รู้เลยว่าลูกครึ่งอะไรคุณพ่อเป็นชาวอะไร
คุณพ่อเป็นเยอรมันครับ
เป็นชาวเยอรมันอ๋อเอ่อคุณพ่อเป็นเชฟอยู่ที่เยอรมนีเหรอฮะ
ใช่ เป็นเชฟอยู่สวีเดนครับ
เอาเออเป็นเชฟออกก็เป็นชาวยุโรปนะอ๋อไปทำงานที่สวีเดน
เป็นใช่ครับ ทำงานที่สวีเดนครับ
อ่าแล้วก็ไปเจอคุณแม่
เจอคุณแม่ที่ไทยแล้วคุณแม่ก็ไปที่สวีเดนแล้วก็ผมเกิดสวีเดนครับ
เออเออฟังเออฟังดูเยอะอะแต่ไม่ซับซ้อนหรอกไม่ซับซ้อนง่ายๆมีพี่น้องกี่คน
ครับผมใช่ครับ อ่าเป็นลูกคนเดียวของคุณแม่ครับ
อ๋อเป็นลูกคนเดียวของคุณแม่และเป็นลูกคนกี่คนของคุณพ่อ
ใช่ ของคุณพ่อนี่ถ้านับลูกบุญธรรมด้วยก็นับไม่ถ้วนนะครับ
<laughs> เอาเยอะเลย
ใช่
เออ
ก็ถ้าถ้าเป็นพี่น้องจริงมีพี่สามคนครับ
อ่า
ของคุณพ่อ พี่ชายสองผู้หญิงหนึ่งครับ
อืม เออเขาเรียก half brothers half sister
ใช่ครับ half blood ใช่
อะไร ประมาณนี้ก็คือลูกของคุณพ่อเอ่อตอนนี้ก็เป็นเนาะเอ่อครึ่งเขาเรียกครึ่งครึ่ง
ใช่ครับ ครึ่งครับ
half ใช่ไหมฮะเอ่อแต่ว่าเราก็เป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่เราสองคนอือฮึ
ใช่เป็นคนเดียวที่อยู่ไทยครับ
ที่อยู่ที่ที่อยู่ไทยแล้วตอนนี้คุณพ่ออยู่เมืองไทยหรือว่า
ใช่ คุณพ่ออยู่ลำปางใช่ครับ
อ๋ออยู่อยู่ลำปางเอ่ออยู่ถาวรเลย
ถาวรแล้วครับผม
ถาวรแล้ว
ใช่ถถาวรแล้วเกษียณแล้วก็มาเกษียณที่ไทย
อ๋อเกษียณอืมก็ไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้ไม่ทำอะไรแล้วครับตอนนี้นอนดูทีวีดูดูขวัญฤทัย
ก็ <laughs> ดูดูหมอฉัด
ใช่ครับดู
นะนะหมอฉัดเออคุณคุณพ่อพูดอะไรยังไงกับกับผลงานของเราที่จู่ๆวันหนึ่งเราก็เป็นนักเรียนที่ลำปางแล้วคุณพ่อก็นอนดูทีวีอยู่แล้วไปไปมาบอกเอ้อลูกเราอะไรประมาณนี้คุณพ่อรู้สึกยังไงกับกับกับผลงาน เอ่อซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นที่เยอรมันหรือสวีเดนแต่เกิดขึ้นที่เมืองไทย
คุณพ่อก็ภูมิใจนะครับได้เห็นลูกตัวเองออกทีวีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ได้มาทำในสิ่งที่ผมรักจริงๆเขาก็
อืม
support ตลอดอยู่แล้วครับคอยให้ให้กำลังใจตลอด
ก็เลย
เขาก็รู้สึกดีครับโทรมาถามผมตลอดว่าที่ผมเล่นไปมันแปลว่าอะไร
อืม <laughs> เออเออเออ
แล้วก็ถามตลอดว่ามันจบยังไง
อ๋ออยากรู้ด้วยว่ามันจบจบยังไง
<laughs> อยากรู้ใช่ครับ แล้วเขาก็ถามว่าทำไมไม่มีซับไตเติล
อืม
<laughs> ตอนตอน on air เป็นภาระของคุณแม่ที่ต้องคอยแปลครับ
เออเออใช่ คอยแปล
ใช่ครับ
เออคุณพ่อก็ไม่ ไม่เข้าใจภาษาไทย
ไม่ครับไม่เข้าใจครับ
ในขณะที่ไมกี้เองจะต้องเข้าใจภาษาเยอรมันแน่นอน
อ่าฟังได้บ้างครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้ภาษา Swedish ครับ
เอ้า
ใช่ครับ
เหรอ
เพราะว่าอ่าครอบครัวผมพวกพี่ชายพี่สาวผมอยู่ที่สวีเดนหมดเลยครับ
อ่า
แล้วคุณพ่อก็เลยเลือกที่จะสอนภาษา Swedish ให้ตั้งแต่เกิด
อ่า
ก็เลยได้ Swedish มาครับ
เหรอ
เยอรมันก็ bisschen bisschen แต่ว่าเล็กน้อยครับ
เอาเล็กเล็กน้อยเล็กน้อยเอาพูดสวีดิชก็ได้อ่า
ใช่ โอ้โหพูดว่าอะไร
เอาพูดว่าอะไรอ่ะ
เอาคำว่านี้นะครับ
อ่า
basic ที่ทุกคนควรรู้ว่า I love you
I love you พูดสวีดิช
พูดว่า Jag älskar dig
You älskar
อุ้ยได้
เอาจริงเหรอ
เหมือนเลยครับ เหมือน native เลยครับ
เนี่ย native เลยเออเป็นเป็นเออเป็นคนท้องถิ่นเลยนะ
ใช่
เอออ่ะมีคำมีคำคำอะไรอีกอ่ะ
Jag älskar dig คือฉันรักคุณ
You älskar
แล้วก็บอกว่าเอ่อ Jag älskar alla ก็คือฉันรักทุกคนอะไรเงี้ย แล้วก็ Jag är hungrig แปลว่าผมหิวข้าว
อืม เออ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 อ่ะอ่ะอันนี้ควรจะเรียนเอาไว้ไม่ไม่งั้นอดตายอืม
ใช่เออ Jag är hungrig Hur många kostar den แปลว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่
เออเออเออ
<laughs> ครับประมาณนี้ครับ
ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่กับคุณพ่อนี่พูดภาษาอะไร
ตอนนี้เป็น
Swedish
Swedish ปนอังกฤษแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
โอเค
ก็พยายาม ไม่งั้นภาษาอังกฤษผมก็จะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยครับก็มาใช้ภาษาอังกฤษด้วยแต่ Swedish ก็พยายามที่จะไม่ลืมครับ
อืม เออถ้าไม่ใช้ลืมแน่นอนลืมแน่นอน
ใช่ครับ